สวัสดีค่ะ พบกับครูนกสุรภีนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ การศึกษาประวัติศาสตร์ทำให้เราทราบเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีต การรู้จักอดีตทำให้เราเข้าใจปัจจุบันมากยิ่งขึ้นค่ะ และการศึกษาประวัติศาสตร์นั้นมีวิธีการทางประวัติศาสตร์ด้วยกัน ห้า ขั้นตอนนะคะ วันนี้คุณครูจะพามารู้จักวิธีการทางประวัติศาสตร์ค่ะ หนึ่ง การกำหนดหัวข้อ คือการตั้งประเด็นคำถามในหัวข้อที่นักเรียนสนใจจะศึกษานะคะ เช่น ประวัติความเป็นมาของวัดจุดๆๆในท้องถิ่น แต่ว่าเวลาที่กำหนดหัวข้อเนี่ย อย่ากำหนดให้มันกว้างมากนักนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย งานหนักแน่เลยนะคะ ในขั้นตอนต่อไป ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการรวบรวมข้อมูลค่ะ เป็นการรวบรวมข้อมูลจากหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งหลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นรอง หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เออ ว่าแต่ นักเรียนยังจำได้หรือเปล่าคะว่าหลักฐานต่างๆที่คุณครูพูดไปเนี่ย หมายถึงอะไร โอเค ไม่เป็นไรค่ะ สูดหายใจเข้าลึกๆค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้ก่อนแล้วกันนะคะ หลักฐานชั้นต้นคือหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นโดยตรงเลยนะคะ เช่น หนังสือทางราชการ ภาพถ่าย บันทึกความทรงจำของคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆค่ะ ส่วนหลักฐานชั้นรองนะคะ เป็นหลักฐานที่ทำขึ้นจากหลักฐานชั้นต้นค่ะ ผู้ที่ทำขึ้นเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นๆโดยตรงนะคะ เช่น ผลงานของนักประวัติศาสตร์ หรือว่าหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร คือหลักฐานที่มีการจดบันทึกเป็นตัวหนังสือค่ะ เช่น จารึก ตำนาน พงศาวดาร จดหมายเหตุ แล้วก็บันทึกของชาวต่างชาติเป็นต้นค่ะ ค่ะ และสำหรับหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็ได้แก่โบราณสถาน โบราณวัตถุต่างๆ ซึ่งในขั้นของการรวบรวมข้อมูล เราก็ควรจะใช้ ข้อมูลจากหลายๆแหล่งประกอบการศึกษาค่ะ ค่ะ และขั้นที่สามนะคะ คือการตรวจสอบข้อมูลค่ะ เป็นการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ โดยพิจารณาจากผู้เขียน จุดประสงค์ในการเขียน แหล่งอ้างอิง และเราก็ควรจะเปรียบเทียบข้อมูลที่ได้มาจากแหล่งต่างๆหลายๆที่นะคะ ว่าข้อมูลมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรค่ะ ขั้นที่สี่ การสรุปความรู้ คือการนำเอาข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว มาเรียงลำดับเหตุการณ์ตามช่วงเวลาก่อนหลัง หรือตามประเด็นหัวข้อที่เราสนใจจะศึกษาค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ คือขั้นตอนที่ห้า การนำเสนอข้อมูลค่ะ หลังจากที่เราสรุปข้อมูลเรียบเรียงข้อมูล ให้ตรงตามประเด็นคำถามที่เราตั้งไว้ในตอนแรกแล้วนะคะ ก็จัดนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่อง การเขียนเรียงความ การจัดทำรายงาน การจัดนิทรรศการเป็นต้นนะคะ
ค่ะแล้วก็ครบแล้วนะคะสำหรับวิธีการทางประวัติศาสตร์ ห้า ขั้นตอน มาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ขั้นที่หนึ่งกำหนดหัวข้อ ขั้นที่สองรวบรวมข้อมูล ขั้นที่สามตรวจสอบข้อมูล ขั้นที่สี่สรุปความรู้ และขั้นที่ห้านำเสนอข้อมูลค่ะ
ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ เป็นการศึกษาประวัติศาสตร์อย่างมีระบบ มีความรอบคอบระมัดระวังใช้เหตุผล ซึ่งเราจะต้องซื่อสัตย์ต่อข้อมูลที่เราหามาได้นะคะ การทำความเข้าใจเหตุการณ์ในอดีตจะนำมาสู่การสร้างความเข้าใจเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับการบ้านวิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์ มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ถ่ายรูปส่งงานในอัลบั้มวิชาประวัติศาสตร์นะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย